สถานการณ์ความตึงเครียดยังคงยืดเยื้อเข้าสู่ปีที่ 2 ของสงครามโลกครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2580 สาธารณรัฐจีนได้เข้าควบคุมประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ รัฐบาลเฉพาะกิจแห่งสาธารณรัฐไทยใหม่ได้ประกาศจัดตั้งกระทรวงภายใต้ชื่อ กระทรวงความรัก เพื่อฟื้นฟูความมั่นคงของครอบครัวไทย เจ้าหน้าที่กระทรวงความรักจะได้รับคำสั่งให้ตรวจสอบและจับกุมบุคคลที่มีพฤติกรรมผิดปกติทางเพศสภาพ มาตรการดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อสร้างสังคมแห่งความรักอันบริสุทธิ์ภายใต้ระเบียบใหม่ของชาติไทยร่วมสมัย ผู้ใดปฏิเสธเข้ารับการบำบัดหรือพยายามหลบหนี จะถือว่ากระทำผิดต่อรัฐโดยมีโทษประหารชีวิต ซึ่งทางรัฐบาลนิยามว่าเป็นความผิดปกติทางสมองที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ
ฮัลโหลค่ะแม่
เป็นไงบ้างลูก
ดีค่ะแม่ ตอนเนี้ยหนูรักกับแป้งมากเลยนะ มากขึ้นกว่าทุกวันด้วย
แม่ก็จะโทรมาเรื่องนี้แหละ ตอนเนี้ยไอ้พวกรัฐบาลชุดใหม่มันขึ้นมาคุมประเทศเราแล้วนะ ลูกอาจจะลำบาก แม่บอกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วใช่ไหม ว่าให้เป็นคนปกติเหมือนอย่างคนอื่นเขา
แล้วพิมพ์ไม่ปกติตรงไหนอะแม่
มีลูกเหมือนคนอื่นเขาไง มีชีวิตคู่ที่ดีเหมือนอย่างคนอื่นเขาหน่อย
เออ ถ้าแม่อยากให้พิมพ์มีลูกมากอะพิมพ์เอาเด็กกำพร้ามาเลี้ยงก็ได้
แม่ไม่อยากเลี้ยงเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ไงพิมพ์ แม่อยากให้แกอะมีลูกที่เกิดมาจากในไส้ของแกจริง
เออ แล้วแต่แม่จะคิดเลย
ๆ แม่บอกแล้วนะ มึงเลิกกับแป้งเถอะ มึงก็เป็นได้แค่ขี้ปากชาวบ้านเขา เดี๋ยวมึงก็โดนพวกไอ้รัฐเจ๊กเล่นแน่อีพิมพ์กูเตือนมึงแล้วนะ
แล้วแต่แม่งดีวะ
ไม่ต้องไปสนใจหรอก ต่อให้พวกแม่งจะเกลียดเราให้ตายห่ายังไงอะมันก็ไม่ได้ทำให้เราเลิกรักกันอยู่ดี ไปเถอะ
I've been kept inside so long. I've lost sight of right and wrong. When you left an open door, I couldn't help but explore.
โอเคไหม
So I took off with no plan, thinking I could find a friend, saying hi and shaking hands. I hope this moment never ends. It feels so good out On the road and on my own, waking up, no strings attached, no looking back from ocean waves to desert skies and summer nights. I know the road is my home. That's what it feels like to be free. Chasing butterflies and floating on the breeze. I got no doors, I need no keys. Another world to be seen. It feels so good out on the road and on my own. Waking up, no strings attached, no looking back from ocean waves to desert skies and summer nights. I know the road is my home. Feels so good. Feels so good. I know the road is my home.
ไปแอบ
อะไร
ไปแอบ
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
มีอะไรคะ
ผมหยาง ร้อยตรีหยางเหวยแซ่เตีย
มีธุระอะไรคะ
คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ หนูอยู่คนเดียว
คุณดื่มนมสองแก้ว
ไม่ค่ะ อีกแก้วใส่น้ำเปล่า
หลับก่อนได้นะ ผมไม่รีบนะ
คุณต้องการอะไรคะ
พิมพ์นภา วรารมณ์ กล้ามเนื้ออ่อนแรง
คุณรู้ได้ไงคะ
ผมไม่รู้หรอก ผมแค่เดาไปเรื่อย ถูกบ้างผิดบ้าง
คุณต้องการอะไรคะ
เปล่าเลย ผมแค่มาทำหน้าที่ของผม ซึ่งไม่ได้สำคัญอะไร ผมแค่ต้องตามจับพวก สมองบกพร่อง ผู้ผิดเพศ
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับหนูคะ
นกนางนวลน้อย ที่กล้าบินฝ่าพายุ และผมหวังว่ามันจะรอด <laughs> แต่ผมยังไม่เจอนกตัวนั้น สงสัยมันจะซ่อนอยู่แล้วมั้ง <coughs> ผมเสียเวลาคุณมากพอแล้ว ผมขอตัวก่อนดีกว่า รักษาสุขภาพนะครับ
ไป
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ จะไปไหน
หากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโปรดแจ้งตำรวจรถไฟหรือพนักงานรถไฟทันที
ขอใบอนุญาตด้วยค่ะ ขอใบอนุญาตด้วยค่ะ
เออไม่มีอะค่ะ ต้องทำไงเหรอคะ
ต้องไปขอเบิกใบอนุญาตออกจากเมืองก่อนนะคะ จะออกไปไหนโดยพลการไม่ได้ ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ นั่งรอสักครู่นะคะ คุณพิมพ์นภาวรารมณ์
มีอะไรเหรอคะ
คุณอยู่ในรายชื่อต้องการตัว เอาจริงอ่ะ พี่ก็ไม่อยากส่งตัวน้องหรอกนะ แต่พี่ก็ต้องกินต้องใช้ น้องพอจะมีให้พี่ไหมล่ะ
พี่คะ ขอร้องนะคะ หนูไม่เหลืออะไรแล้ว
ได้ เดี๋ยวพี่ช่วยน้องเอง พบผู้ต้องหาพิมพ์นภาวรารมณ์
ทราบแล้ว ปล่อยไปก่อน
ทราบ
พิมพ์ ตั้งสติและฟังแป้งดีๆนะ อย่ากลัวพวกมัน เราจะไม่หนีอีกแล้วพิมพ์ เราจะสู้กับพวกมันบ้าง ไม่ต้องไปสนลมปากคนพวกนั้นหรอก ยังไงมันก็ไม่มีใครเข้าใจเราดีเท่าตัวเราหรอกนะ ถ้าเกิดเราไม่เริ่มทำอะไรสักอย่างอะเราก็ไม่รอดอยู่ดีนะพิมพ์ ลองสู้ไปด้วยกันสักครั้ง ได้ไหม พิมพ์ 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 ตื่น
ญาติคนไข้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงของคนไข้ตอนนี้กำเริบรุนแรง พอจะรักษาให้อยู่ได้ แต่หมอต้องให้ญาติคนไข้มาเซ็นใบยินยอมรับการรักษาก่อนค่ะ
หนูค่ะ หนูเซ็นได้นะคะ หนูเป็นคู่สมรสเขา
งั้นพวกคุณก็ไม่ต่างจากเพื่อนกันนะคะ เพศเดียวกันจะไปปฏิสนธิสร้างครอบครัวได้ยังไงล่ะ ไปตามครอบครัวเขามาค่ะ
กูอยู่ด้วยกันรักกันไว้ใจกัน แล้วมันต่างจากคู่รักผัวเมียชาวบ้านเขายังไงวะ มึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกู ฮะ พวกกูอยู่ด้วยกันดีๆมาตั้งนานอะมันไปหนักหัวพ่อแม่พวกมึงเหรอวะ ตอบกูมาดิ
มาจนได้ สักที นั่งลง ตรงนี้ เหมือนกับว่าผมลืมคืนของให้กับ สุดที่รักของคุณ วันนั้น <coughs> มันคงเป็นของบางอย่างอย่างเช่น ไอ้นี่ <laughs> ผมคงสลับยาผิดไป วันนั้นผมจะเบลอไปหน่อยนะ
มึงทำแบบนี้เพื่ออะไรวะ
หยุดก่อน ฟังผมก่อนคุณแป้ง ผมมีข้อเสนอ ที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ ผมจะให้ พิมพ์ สุดที่รักของคุณ ได้รับการรักษาอย่างดีที่สุด ผมจะถอนรายชื่อเธอออกจากรายชื่อต้องการตัวแถมผมกับรัฐจะไม่ยุ่งกับเธออีกเลย แต่แลกกับ คุณต้องเซ็นยอมรับความผิดต่อรัฐทั้งหมดและคุณต้องรับเข้าบำบัด แน่นอนอยู่แล้วแหละ พวกคุณคงจะไม่ได้เจอกันอีก แต่แลกกับพิมพ์เหรอ ผมว่ามันก็คุ้มค่า คุณว่ายังไงล่ะ เราจะได้เจอกันอีก จริงๆแล้ว มันไม่ได้ผิดที่คุณหรอก ไม่เลย คุณไม่ได้ผิดอะไรเลย มันเป็นที่ความคิดของผู้คนต่างหาก และต่อให้มีกฎหมายออกคุ้มครองคนอย่างพวกคุณจริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยเปลี่ยนความคิดคนได้ คุณเชื่อว่าคุณมีสิทธิ์ แต่ผู้คนมองว่าคุณไม่มี ยังเชื่อว่าตัวเอง มีสิทธิ์ที่จะรัก อยู่หรือเปล่า